ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งครับกันขโมยครับเช่นเคยนะครับ ALONZA นะครับตอนนี้เป็นรีโมทรุ่นใหม่โฉมใหม่นะครับตอนนี้ครับติดตั้งกับ Honda ZOOMER-X นะครับตัวนี้ครับ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดตัวปัจจุบันนะครับเดี๋ยววันนี้เริ่มจากการล็อกก่อนเลยครับนี่คือล็อกแบบมีเสียงครับ ล็อกแบบมีเสียงคือคนมาโดนหรือขยับรถเล่นรถเรานะครับ ครั้งแรกจะเป็นการเสียงร้องเตือนก่อนครับสั้นๆนะครับ สั้นๆเพื่อเป็นการเตือนก่อนนะครับให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่ถ้ายังไม่หยุดโดนอีกทีนี้ร้องยาวเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ที่รถนะครับไม่เกิน30วินาทีเดี๋ยวเสียงจะเงียบไปเองนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ในรัศมีใกล้เคียงครับกลัวผู้อื่นรำคาญครับเราสามารถกด ซ้ำไปที่เดิมได้ครับเพื่อให้เสียงเงียบครับรถก็ยังคงสถานะล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ต่อไปครับเป็นการล็อกแบบโหมดเงียบครับ ล็อกแบบโหมดเงียบก็คือกรณีเราจอดในสถานที่ที่ไม่อยากให้มีเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับก็คือเวลาคนมาโดนหรือขยับรถเราครับจะมีแค่แสงไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ ให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับ โอเคครับต่อไปครับ เป็นการสตาร์ทด้วยรีโมทครับ ครับไม่ต้องเสียบกุญแจก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ ครับเครื่องติดครับก็คือสามารถขับขี่ได้เลยนะครับ ไม่มีผล ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับดับเครื่องครับ ครับต่อไปครับเป็นการ สาธิตการสตาร์ทด้วยกุญแจตามปกตินะครับแต่สามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทครับ เดี๋ยวรบกวนช่วยกำเบรกให้หน่อยครับ กำเบรกซ้ายให้หน่อยครับ ผมจะสตาร์ท กำให้สุดเลยครับ กำให้สุดเลยครับลึกอีกลึก มันไม่ติดลึกอีก มากด <laughs> สตาร์ทเดี๋ยวผมกำให้ กดเลยครับ ครับ อันนี้คือสตาร์ทด้วยกุญแจครับแต่สามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทครับ ครับเครื่องดับนะครับ ต่อไปครับ <coughs> อาจจะรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวสาธิตแป๊บนึงครับ ต่อไปครับเป็นการล็อกไว้นะครับจะล็อกแบบปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ตามนะครับ การขโมยทำงานเหมือนกันครับเมื่อถูกกุญแจผีหรือเหล็กแหลมครับมาแทงทำลายเบ้านะครับเปิด on แล้วรถจะร้องทันทีนะครับ สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ ปิดกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ เมื่อได้ยินเสียงแบบนี้ครับให้กดย้ำ1ทีครับที่เดิมนะครับเพื่อเป็นการเช็คก่อนนะครับถ้ารถเงียบไปครับก็ไม่เป็นไรครับคนอาจจะโดนรถหรือขยับรถเรานานไปหน่อยนะครับแต่ถ้ารถยังร้องต่อนี้สันนิษฐานว่าอาจจะถูกโจรกรรมอยู่ก็เป็นได้นะครับโอเคต่อไปครับ อีกกรณีหนึ่งครับ เราลืมล็อกด้วยรีโมทกันขโมยครับแล้วเมื่อรถถูกสตาร์ทหรือถูกโจรกรรมซึ่งหน้าออกไปนะครับ กรณีนี้ครับ เดี๋ยวอีกรอบครับรบกวนอีกรอบนะครับ เดี๋ยวช่วยกำเบรกสตาร์ทให้หน่อยครับมันถ่ายมือเดียวครับ <laughs> โอเค โอเคครับ กรณีนี้ครับเมื่อรถถูกสตาร์ทขึ้นมาครับ เมื่อเรามองเห็นครับระยะทำการครับ ไม่ต้องกดปุ่มไหนเลยครับ นอกจากปุ่มล็อกอย่างเดียวเลยครับ รถก็จะร้องแล้วรถก็จะดับไปนะครับ ครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับ ปิดกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ จนกว่าจะมีการปลดล็อกครับ รถถึงจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ กับการขโมย ยามา Honda ZOOMER-X นะครับ ตัวนี้ครับกับรีโมทกันขโมย ALONZA นะครับ ก็ในชุดก็จะมีรีโมทให้2อันครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็แบบแท่งปากกานะครับ ก็มีสำรองไว้ได้ที่บ้าน1อันนะครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ